สวัสดีครับ มีคำถามว่าถ้าเกิดว่าเราเจอคนที่เขาพูดเร็วๆนะครับ เถียงไม่ทันเนี่ยจะทำยังไงดีนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเถียงไม่เก่งเหมือนอย่างตัวผมเนี่ยผมเถียงใครไม่ค่อยเก่งอยู่แล้วนะฮะอาจจะพูดอาจจะโต้ตอบได้ไม่ทันทีนะครับ แล้วบางคนเนี่ยอย่างมาอเมริกานะครับเขาฝรั่งพูดโอ้โหรัวเร็วมาก แล้วเขาฝึกของเขามาอย่างนี้เขาจะไม่ประมาทเหมือนเราด้วยเขาพูดเร็วนะฮะแล้วเราจะตอบเขาได้ยังไงนะถามเขาหรือว่าจะแทรกตรงไหนดีนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาแบ่งปันประสบการณ์ว่าผมมีวิธีการจัดการกับพวกนี้อย่างไงนะครับ ก็พบกับผมนะครับนายแพทย์ธนี ธนียวันนะครับ เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ ผมแน่ใจเลยนะครับว่าแต่ละคนเนี่ยคงเคยประสบพบเจอกับเหตุการณ์ที่ว่ามีคนบางคนเขาพูดโอ้โหเร็วเร็วรัวแม่นชัดเจน แล้วเราเถียงเขาไม่ทัน ไม่รู้จะแทรกตรงไหนนะครับ เช่นในที่ประชุมเขาพูดกันมา หรือในห้องเรียนที่เขามีการสนทนาการโต้ตอบอะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ เราไม่รู้จะตอบยังไงดี แล้วเราก็เงียบหรือว่าใครถามเราก็ไม่รู้จะพูดยังไงอะเพราะว่ามันไม่ทันจริงๆอะบางทีเราพูดไปนิดนึงเขาเถียงกลับมาโอ้โหเป็นชุดเลยนะฮะแล้วเราก็งงว่าเราจะ เออไปเลยนะครับ เราทำอะไรไม่ถูกนะฮะ ทีนี้สำหรับผมเนี่ย ผมก็มีวิธีของผมเหมือนกันนะฮะมันจะมี 2 กรณีนะครับ เวลาที่เขาพูดกันเยอะๆ เช่นในที่ประชุมมีคนพูดกันเต็มไปหมดเลยนะฮะ แล้วเรากลัวเถียงไม่ทันเนี่ย ก็ส่วนใหญ่จะเกิดขึ้น 2 กรณี กรณีแรกก็คือสักพักหนึ่งเนี่ยหัวหน้าการประชุมเขาก็จะหันมาถามอ่ะแล้วคุณคิดยังไง นะครับว่าคุณคิดยังไง ตอนนั้นเราก็จะได้เวลาพูดละ แบบที่ 2 ก็คือว่า เขาพูดกันจนหมดไม่มีอะไรจะพูดแล้วกำลังจะปิดการประชุมหรือกำลังจะเปลี่ยนหัวข้อ ตรงนั้นเราถึงจะพูดขึ้นมานะครับ แล้วแบบที่ 3 ก็คือเป็นแบบที่บางทีผมใช้ เพราะว่าช่วงหลังๆเนี่ยผมเริ่มมีความเชี่ยวชาญในการ ทำแบบนี้บ้างแล้วก็คือการ ดึงความสนใจมาที่ตัวเองด้วยเหตุการณ์ต่างๆ เดี๋ยวจะบอกว่าทำยังไงนะครับ ก็ ในช่วงที่เราเถียงใครไม่ทันเนี่ยผมทำอยู่ 2 อย่างนะมีความคิดอยู่ 2-3 อย่างในหัวด้วยกัน อย่างแรกก็คือว่าผมมีความคิดของผมเองเกี่ยวกับเรื่องเรื่องนั้นอยู่แล้วแหละนะฮะเรามาดูซิว่าคนไหนเขาจะพูดผิดบ้าง เรารู้อยู่แล้วว่าเขาจะพูดผิดตรงไหน แล้วเดี๋ยวดอคอยดู ถ้าเกิดว่าถึงตาเราพูดบ้างละ เดี๋ยวเราจะยิงเขาให้ตกเลยนะครับ เราก็จดไว้ว่า อ๋อ ไอ้เรื่องนี้แหละ เดี๋ยวเขาพูดผิดใช่ไหม เราเก็บไว้นะครับ บางทีเรารู้ของเราอยู่คนเดียวแต่คนอื่นไม่รู้เนี่ย อันนี้เราจะจัดการเขาได้ เราก็จดไว้ เราจะพูดเรื่องนี้นะทำเป็นหัวข้อไว้นะ ประเด็นที่ 2 เรื่องที่เราคิดว่าเราถูก มันอาจจะไม่ถูกก็ได้นะครับ คือเราฟังเขาไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเฮ้ย ไอ้นี่มันสงสัยจะไม่ใช่ข้อมูลเขาดีกว่าไว้ให้เราจะได้ไม่ปล่อยไก่ไงครับ เราก็เก็บมันไว้นะ แล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องพูดเรื่องนั้น นี้เป็นข้อดีของการที่เราไม่ต้องพูดก่อนว่าเราเถียงเขาไม่ทัน ก็มีข้อดีเหมือนกันนะครับ เราก็เก็บไว้นะ อันที่ 3 ก็คือว่า เราดูสิครับว่าแต่ละคนที่เขาพูดกันเนี่ย ที่พูดเก่งๆทั้งหมดเนี่ยฮะ แน่นอนว่าเขาต้องแย่งกันพูดนะครับ ต่างคนต่างพูดต่างคนต่างพูดแล้วบางครั้งความคิดเห็นมันไปในทางเดียวกันบางครั้งความคิดเห็นมันไปคนละทางกันบางครั้งมีความคิดเห็นเต็มไปหมดเลยไม่รู้จะไปทางไหนดีนะฮะ ให้เรารวบรวมไว้ทั้งหมดเพื่อเตรียมพูดสรุปนะครับ นะฮะให้เราเตรียมสรุปไว้นะครับ เราได้3หัวข้อนี้เนี่ยนะฮะ แล้วเวลาถึงคิวเราพูดนะครับเวลาถึงคิวเราพูดผมจะพูดอะไรบ้าง เช่นว่าโอเคหัวหน้าเขาบอกว่าคุณคิดยังไงหรือคุณทุกคนพูดกันหมดแล้วไม่มีอะไรจะพูดแล้ว สิ่งที่ผมจะพูดก็คือการสรุปสิ่งที่คนพูดทั้งหมดในห้องนะเพราะว่าการทำแบบนี้เนี่ยมันจะเห็นเลยว่าเราเนี่ยเจ๋งที่สุดในห้องแล้ว เรารู้เข้าใจทุกๆอย่างประมวลผลมาให้เรียบร้อยแล้วว่าทั้งห้องเขาพูดอะไรกันนะเราสรุปให้เขาฟังแล้วบางครั้งเนี่ย ไม่ได้เป็นสิ่งที่ใหม่เลยนะไม่ได้เป็นความคิดเราเราแค่พูดความคิดของคนอื่นให้มันรวมกันเข้ามาอยู่ที่เดียวกันแค่นั้นเองเลยนะครับแล้วคนอื่นเขา ฟังเนี่ย คนก็จะบางคนก็เห็นด้วยบางคนก็ไม่เห็นด้วยแต่ว่าการที่เอาความคิดทุกคนมาผูกรวมกันจะทำให้ทุกคนเห็นด้วยกับเราหมดเพราะว่ามันคือสิ่งที่ทุกคนพูดนั่นแหละนะฮะอันนี้ให้หนึ่งอันที่สอง เราก็ยิงรายตัวเลยไอ้คนไหนที่เราไม่ชอบขี้หน้ามันพูดเร็วๆใช่ไหมไอ้เมื่อกี้เราดูแล้วมันพูดผิดผมก็จะยิงเลยนะผมก็จะบอกว่าเมื่อกี้ที่มีการออกความคิดเห็นในแง่ของเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับ ส่วนตัวผมนะครับคิดว่า มันอาจจะมันเป็นสิ่งที่น่าสนใจนะเราต้องห้ามด่าเขาก่อนนะเราต้องบอกว่ามันเป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับอย่างไรก็ตามอย่าใช้คำว่าแต่นะครับอย่างไรก็ตามในความคิดส่วนตัวของผมด้วยเหตุผล1 2 3 4อะไรที่คุณคิดไว้เนี่ยผมคิดว่ามันอาจจะไม่เป็นอย่างที่คาดการณ์ที่คุยไว้เมื่อกี้นะครับการพูดแบบนี้มันเป็นการรักษาน้ำใจคนแต่ถ้าท่านไม่ต้องการรักษาน้ำใจเพราะว่าท่านรำคาญเขาเนี่ยก็ทำแกล้งเขาได้นะครับตรงนี้ผมก็ทำบ่อยเหมือนกันนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่เราจะต้องรักษาน้ำใจเพราะว่าเราต้องทำงานร่วมกันถูกไหมครับเราไม่ควรสร้างศัตรูนะเราก็เหมือนกับเป็นการพูดว่า โอเคสิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันน่าสนใจนะน่าศึกษาน่าค้นหาอะไรทำนองเนี้ยพูดเยินยอเขาไปก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราค่อยมาบอกว่าเราไม่เห็นด้วยเพราะว่าอะไรนะฮะ คำว่าแต่เนี่ยจะเป็นสิ่งที่คนไม่ค่อยชอบฟังเท่าไหร่นะผมก็ไม่ชอบเหมือนกันเฮ้ยคุณนี่ เก่งนะแต่ ทำไมต้องมีแต่ นะฮะ หรือว่าบางคนเขาบอกว่า ไงคนนี้หน้าตาดีนะแต่ นักร้องคนนี้เก่งนะแต่ ไม่มีใครอยากฟังคำว่าแต่ครับลองเปลี่ยนเป็นคำพูดอย่างอื่นอย่างไรก็ตามหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับมันจะทำให้คำพูดเราดูซอฟต์ลงมาทันทีนะครับ โอเค อีกอย่างหนึ่งที่เราจะพูดนอกเหนือจากการสรุปการ พูดแย้งยิงเขาให้ตกด้วยเหตุผลที่เราเตรียมไว้ อันที่2ก็อันที่3ก็คือเรื่องการปล่อยข่าวเราจะได้ไม่ปล่อยนะครับเพราะว่าเรารู้แล้วอ๋อไอ้ที่เราเตรียมมาเมื่อกี้มันไม่ถูกต้องเราก็จะได้ไม่ปล่อยไกลนะฮะการทำแบบนี้เนี่ยจะทำให้ เราพลิกสถานการณ์กลายมาเป็นคนเด่นเลยนะครับจากคนที่เรา ยกมือพูดเถียงไม่ทัน เรากลายมาเป็นคนที่สรุป ความคิดเห็นของคนทั้งห้อง เมื่อคนทั้งห้องไม่มีอะไรจะพูดเมื่อคนทุกคนชี้มาที่เราว่าคุณพูดอะไรหน่อยสิ นี่แหละครับ เวลาที่เราจะเฉิดฉาย นะเราจะได้เด่นที่สุดในห้องตอนนั้นเลยนะฮะแล้วเตรียมตัวแบบนี้มันทำได้นะครับฝึกบ่อยๆทำได้แน่นอนนะครับ ส่วนบางกรณีถ้าเกิดว่าเรา มีเรื่องอยากจะพูดก่อนหน้านั้นนะฮะ แล้วเราอยากจะเถียงขึ้นมาเช่นบางทีเราบังเอิญคิดออกทันทีแล้วเรากลัวว่าเราจะลืมหรืออะไรเงี้ยแล้วเราเขียนไว้อะไรก็แล้วแต่เนี่ยการดึงความสนใจของคนเนี่ยนะครับก็ทำได้หลายวิธีนะฮะ เช่นเราจะเห็นบ่อยๆในหนังทำอะไรครับกระแอมไอ <coughs> หรืออะไรขึ้นมาคนก็หันมามองแต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ควรทำนะครับเดี๋ยวเขาคิดว่าเราเป็นโควิดนะมีไอออกมานะครับ ก็ไม่ควรทำนะครับ บางครั้งการแกล้งทำของตกให้มันเกิดเสียงเช่นการทำปากกาตกเกิดเสียงอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ หรือว่าการที่ว่าเรา เอามือถือมาวางบนโต๊ะให้มันเกิดเสียงนะ หาเวลาหาจังหวะให้ดีวางให้มันเกิดเสียงอะไรทั้งอย่างเกิดเสียงคนจะหันมาทางเราทันทีนะ ทำแบบนั้นเนี่ย มันก็จะเป็นการที่ดึงความสนใจพอดึงความสนใจปุ๊บ นี่คือการดึงความสนใจด้วยเสียงเราก็สามารถพูดสิ่งที่เราต้องการพูดได้ หรือบางครั้งเนี่ยถ้าเราไม่กล้าแบบเฮ้ยถึงเวลาเรายกมือเพื่อจะพูดถ้ากล้าก็ทำนะครับถ้าไม่กล้าเนี่ย ก็ไม่ได้มีความจำเป็นจะต้องยกมือแต่ว่าท่านก็ลองทำแกล้งๆก็ได้เช่นแบบ เฮ้ยเหมือนจะยกมือแล้วท่านก็เอามาวางไว้ข้างหลังแค่การยกขึ้นมาเร็วๆเนี่ยคนก็ตกใจละคนข้างๆก็จะเฮ้ยไอ้นี่มันทำอะไรกันนะแต่เราก็ยกขึ้นมาเฉยๆแล้วเราก็มาวางไว้แล้วก็เอาลงมาเหมือนเดิม ในช่วงเวลานั้นจะมีคนบางคนหันมามองเราในช่วงที่เขาหันมามองเราเขาจะหยุดพูด นะโดยเฉพาะถ้าเกิดคนพูดก็หันมาทางเราเนี่ยหันมาชายตานิดนึงถ้าเรามีการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วฉับพลันขึ้นมาทันทีเช่นตบโต๊ะนิดหน่อยหรือว่าเลื่อนหรือว่ายกมือหรืออะไรก็แล้วแต่คือเราไม่ได้กะว่าจะยกมือแบบนี้นะจริงๆเราก็ต้องการให้เขาหันมาหันเหตุความสนใจมาที่เราแต่ถ้าเรายกมืออย่างนี้เราอายเราก็ โอ้ไม่มีอะไรหรือเสยผมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเขาจะหันมามองเขาจะเงียบแป๊บหนึ่งไอ้ช่วงเงียบนั่นแหละท่านยิงไปเลยนะครับยิงสิ่งที่ท่านต้องการจะพูดไปเลยนะ อันนี้ก็เป็นวิธีที่ผมใช้ในการที่เราเจอกับคนที่เขาพูดเร็วๆนะพูดไม่หยุดสักทีนะครับหรือบางครั้ง สนทนากันต่อหน้าเนี่ยไอ้คนที่มัน ไม่เลิกพูดสักทีเฮ้ยเราอยากจะกลับบ้านแล้วทำไมไม่เลิกพูดหรืออะไรเงี้ยบางครั้งผมก็แกล้งทำปากกาตกเลยครับทำอะไรก็ได้ตกให้มันเกิดเสียงแล้วก้มไปเก็บตอนที่ก้มไปเก็บขึ้นมาผมก็จะเปลี่ยนเรื่องคุยละ แบบเฮ้ย พอดียุ่งแล้วว่ะเดี๋ยวกลับบ้านก่อนนะไว้เดี๋ยวคราวหน้าเจอกัน จะได้ตัดบทไปเลยแล้วกลับบ้านเลยนะฮะ แบบนี้นะครับ งั้นโดยสรุปแล้วนะครับถ้าท่านเถียงไม่ทันไม่ได้มีปัญหาเลยครับเอามันมาเป็นจุดเด่นของท่านไม่ใช่จุดอ่อนเราพลิกจุดอ่อนมาเป็นจุดเด่นได้เสมอท่านจะทำให้ตัวเองเด่นที่สุดในงานในที่ประชุมในสิ่งที่คนอื่นเขาพูดกันได้โดยการที่ในระหว่างที่การประชุมเกิดขึ้นอยู่นะครับสังเกตนะฮะว่าแต่ละคนพูดอะไรกันไว้เพื่อนำมาสรุปความคิดเห็นของทั้งห้องให้เขาฟังอันที่ 2 ดูว่าตัวเองคิดเห็นกับเขายังไงนะครับ อย่าปล่อยไก่เด็ดขาดอะไรที่เราคิดว่าเราพูดผิดเราก็จดไว้เรารู้ว่าเราพูดผิดแล้วเราไม่ควรจะพูดต่อถ้าเราได้โอกาสพูดนะฮะต่อไปก็คือว่าในเรื่องที่เรารู้สึกเรารู้อยู่แล้วว่าเราถูกคนอื่นเขาพูดผิดเราเอามาประเด็นเป็นประเด็นในการยิงเขาได้เมื่อถึงเวลาที่เราพูดก็คือทุกคนเงียบหมดในห้องหรือว่ามีคนชี้ให้เราพูดเราทำหน้าที่แบบนี้ออกไปเราจะเป็นคนที่เด่นที่สุดในห้องเองโดยปริยายเลยในห้องเรียนก็เช่นกันนะครับ ปกติในห้องเรียนเนี่ยผมจะทำแบบนี้ ถ้าเราไม่ยกมือไม่อะไรทั้งสิ้นท้ายคาบเลยครับนะกำลังจะเลิกคาบหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ไม่ว่าคำถามนั้นจะผ่านไปนานแค่ไหนนะเช่นว่าสมมุติเรียนเรื่องเลขอะไรก็แล้วแต่ข้อทำข้อแรกอ่ะคนตอบกันไปมาข้อ10แล้วนะแล้วห้องเรียนกำลังจะเลิกผมก็จะถ้าอยากจะคอมเมนต์ข้อ1ผมจะโอ้อาจารย์ครับ คือตอนนี้กำลังจะเลิกโอ้อาจารย์ครับผมอยากจะเมื่อกี้ผมมีความคิดเกี่ยวกับข้อ1แบบนี้แบบนี้แบบนี้พอดีเพิ่งคิดออกอาจารย์เห็นว่าเป็นยังไงครับคือสรุปความคิดเห็นของคนทั้งห้องแล้วก็วิธีของเราในการพูดไปจะเป็นเรื่องอะไรก็ได้นะฮะการทำแบบนี้มันจะเป็นการดึงความสนใจมาที่เราทำให้เราเด่นแล้วก็มีความสามารถคนอื่นเขาจะมองเราดีแล้วเราก็จะเป็นคนที่ยิ่งกล้าพูดขึ้นเรื่อยๆด้วยครับนะฮะ นอกเหนือจากนี้คือการเลือกใช้คำพูดเวลาที่เราจะยิงคนในที่ประชุมนะฮะ ก็ถ้า ท่านควรจะประนีประนอมอันนี้เป็นดีที่สุดนะต่อให้ท่านเกลียดขี้หน้าเขาขนาดไหนก็ตามนะฮะคือการที่เราทำร้ายคนหรือว่าสร้างศัตรูมันไม่ใช่สิ่งดีหรอกครับเพราะว่ายังไงท่านก็จะต้องทำงานกับเขาหรือว่าวันดีคืนดียังไงก็จะต้องมีส่วนที่ เขาจะต้องมาเกี่ยวข้องกับเรานะแน่นอนนะไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับ ก็เลือกใช้คำพูดให้ดีนะครับโดยเวลาที่เขาพูดอะไรมาเราต้องบอกว่ามันน่าสนใจไว้ก่อนนะเป็นความคิดที่ดีหรืออะไรก็แล้วแต่ผมคิดว่า มันเป็นความคิดที่ดีนะครับแต่ในความคิดของผมหรืออะไรก็แล้วแต่หรือว่า แต่ถ้ามองอีกมุมนึง เห็นว่าเป็นอย่างนี้ได้ไหมอะไรทำนองนี้นะครับพูดให้มันซอฟต์ลงนิดนึงนะครับมันจะได้ไม่มีปัญหานะฮะเขาจะได้ไม่เห็นเราเป็นศัตรูนะครับอันนี้จะดีที่สุดนะเพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าวันไหนเราจะเผลอแล้วศัตรูเรามันจะมาแกล้งเราบ้างนะครับโอเค ก็เท่านี้นะครับโดยคร่าวๆนะครับ ก็ลองไปปฏิบัติดูแล้วกันนะครับลองไปทำเล่นๆดูว่าจะได้ผล มากน้อยแค่ไหนแต่ผมคิดว่าสำหรับผมที่เป็นคนเถียงไม่เก่งอยู่แล้วเนี่ยมันได้ผลค่อนข้างจะดีนะฮะแล้วก็ ทำให้ยิ่งมีประสบการณ์มากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็กล้าที่จะพูดกล้าที่จะตอบคำถามแต่ละอย่างมากขึ้นมันทำให้ความคิดของเราเร็วขึ้นมีสมาธิในการฟังคนอื่นนะครับเพราะว่าเวลาที่เราฟังอย่างมีจุดหมาย เอาไว้ทำอะไรสักอย่างเนี่ยมันจะตั้งใจฟังโดยปริยายนะครับก็ลองทำดูแล้วกันนะครับวันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับขอบคุณครับ